นะครับมาพบกับผมโอเน็ตวันซีนะครับหลังเกมเปิดเลขนะครับ ก็พ่ายกับชุมพรไป1-0นะครับสัมภาษณ์ทัศนคติลูกเกมในวันนี้ครับได้ตามแผนที่วางไว้แล้วก็พูดถึงภาพรวมของชุมพรหน่อยครับว่าเป็นยังไง
ครับอย่างที่บอกนะครับว่ามาวันนี้เราไม่100%ลูกฟรีคิก แล้วก็สไตล์การเล่นที่เราต่อบอลวันนี้เราต่อไม่ได้เลยสภาพสนามมันแย่มากครับยิ่งกว่าสนามของยะลาอีก ในครึ่งแรกเนี่ยแต่เห็นว่า30 นาทีเด็กเราครองบอลไม่ได้เลย แล้วก็อย่างหนึ่งวันนี้ กรรมการก็มีส่วนเพราะว่าบางทีไม่ค่อยเซฟ แต่ทีนี้ยอมรับว่าชุมพรเขาปีนี้เขาดีแล้วก็เด็กของเขาตั้งใจเล่นแล้วก็เกมวันนี้ยอมรับว่าเราเป็นรอง ที่เขาชนะเรา1-0ก็สมควรนะครับครับ
แล้วเกมในนัดหน้าที่เราจะต้องเปิดบ้านแรมโบสเตเดียม นัดแรกในบ้านที่จะรับต้อนรับหมอผีสตูลนะครับอาจารย์บูฝากว่าจะมีรูปเกมยังไงแล้วก็ฝากถึงแฟนบอลให้เข้ามาเชียร์กันเยอะในเกมนัดแรกหน่อยครับ
ก็คือปัตตานีในสนามฟุตบอลมันดีอยู่แล้วแล้วก็ผมคิดว่าสไตล์การเล่นของปัตตานีวันนี้ เหมาะที่จะเล่นบอลต่อบอลสั้นๆแล้วก็คิดว่าเล่นในบ้านโดยเฉพาะยิ่งเล่นกับสตูลผมว่าจะเป็นเกมที่มันมากเพราะว่าต่างคนต่างก็เล่นต่อบอลไปมาแล้วก็แต่ว่าปัตตานีจะมีจังหวะการทำที่เร็วกว่าก็คิดว่าในวันนั้น อินชาอัลลอฮ์เราจะเอา3 แต้มให้ได้ครับผม
โอเคนะครับต้องขอขอบคุณนะครับอาจารย์บุครีนะครับ เฮดโค้ชของเรานะครับ เราก็ไปตามทริปหน้ากันต่อนะครับ ว่าปัตตานีนะครับ เปิดบ้านรับหมอผีสตูลนะครับ ในวันที่ 9 นี้นะครับ ว่าเราจะได้3แต้มแรกของเรามาได้หรือเปล่านะครับ เพราะวันนี้เราก็พ่ายกับชุมพรไปนะครับ เนื่องจากก็ดูจากที่โค้ชบูบอกนะครับ ว่าสภาพสนามด้วยแล้วก็กรรมการด้วยนะครับ แล้วก็ความพร้อมของชุมพรเขาก็ดีกว่าเรานะครับ เพราะลูกเกมของเราอย่าง ที่สัมภาษณ์ไปก่อนเกมนะครับอาจารย์บูบอกว่าเราขาดผู้เล่นหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก็อตมันนี่นะครับก็ไม่ได้ลงนะครับซาฟีก็เจ็บนะครับ แล้วก็ ดีไวกิ้งนะครับก็ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็มาเจอสภาพสนามแบบนี้ก็มัน ทำให้เราต่อบอลกันไม่ได้นะครับ ก็ขอให้แฟนบอลกับแฟนคลับนะครับ เป็นกำลังใจเชียร์ปัตตานี FC ต่อไปนะครับ นี่แค่เป็นนัดแรกนะครับ เรายังมีหวังนะครับที่จะไปแชมเปี้ยนลีกกันอยู่นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับจีโร่จีโร่ถ่ายภาพโอเน็ต YMC รายงานขอบคุณครับ